ขอชนะยกนี้ปลอบใจที ยกนี้ขอปลอบใจนะ จะไหวไหมชนะปลอบใจที่มีครับตอนนี้ ลองดู ฝากเขาหน้าจอด้วยนะครับ ฝากเขาหน้าจอด้วยครับทุกคน ฝากเขาหน้าจอด้วยนะ ส่วนพี่ๆที่เข้ามานะครับฝากรบกวนขอเจส้ม ให้จานด้านบนคนละดวงนะครับพี่ๆนะ สวัสดี6คนคนนี้นะครับ อ้า เย้ อ่ะฝากเขาหน้าจอด้วยนะครับพี่ๆฝากเขาหน้าจอด้วยครับ ขอบคุณมากนะครับหมอดูนิน ลองดูว่ายกนี้จะชนะปลอบใจได้ไหมเรามาวัดกันดู ยกนี้จะได้ปลอบใจไหมครับ โอเค น้ำหอมในงานของครับน้ำฝนขอให้ชนะยกนี้ปลอบใจนะถ้าไหวนะน้ำฝนฝากสปอร์ตดี ขอชนะปลอบใจให้ยกหนึ่ง ยินดีต้อนรับน้ำฝนนี่นะดูว่า